ษาวรรณษา โล่งอกเล่นบท คนดี คนดูเชื่อใน กัษธิษฐาน เคยเล่นแต่บทร้ายๆจนคนดูติดภาพ นางร้าย ไปซะแล้วแต่พอได้มารับบท ซินี ในซีรีส์เรื่อง กัษธิษฐาน ค่ายมายู เอนเตอร์เทนเมนต์ทำเอานักแสดงมากความสามารถอย่าง ษาวรรณษาทองวิเศษรู้สึกกังวลและซีเรียสกับบทที่ได้รับในครั้งแรกที่ได้รับการติดต่อ หลังจาก เอฟ หนึ่ง ออกอากาศสาวสารู้สึกอย่างไรไปฟังจากปากเจ้าตัวกัน ต้องบอกก่อนว่ากัษธิษฐานตอนแรกซีเรียสมากเลยค่ะ เพราะเป็นครั้งแรกที่ตัวเองต้องมารับบทคนดีซึ่งมันเป็นช่วงที่ตัวเรากำลังเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนกันว่า หน้าตาเราเสียงเรากิริยาท่าทางของเราจะทำให้คนดูเชื่อได้ไหมนะว่าเราเป็นคนดี เป็นคนอบอุ่นได้จริงๆ เพราะที่ผ่านมาเราเล่นบทนางร้ายมาตลอด แล้วพอมารับบทนี้มันก็กดดันนิดนึงค่ะ กลัวคนจะไม่เชื่อ เพื่อนๆก็เลยช่วยกันดูให้บอกว่า เธอต้องทำให้เสียงดูนุ่มนวลใจดีนะต้องดูให้เป็น คุณอา ที่เล่นกับหลานอย่างน่ารัก ซึ่งต้องชื่นชมน้องเปียโน พรยานี พรพิชยวสิน ที่เล่นเป็นหลานเขาน่ารักอยู่แล้วค่ะ ทั้งในจอและนอกจอ เราเองก็เอ็นดูน้องอยู่แล้ว เวลาเข้าฉากด้วยกันก็เลยมี inner ของความรัก ความอบอุ่นมันออกมาเองก็เลยอยากขอบคุณพี่โต ผู้กำกับ ขอบคุณน้องๆทีมงานทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวเราว่าเราจะสามารถเป็นคนดีได้เพราะจริงๆแล้วเราก็เป็นนักแสดงจะร้ายจะดีเราทำได้อยู่แล้วขอบคุณทุกคนที่เชื่อว่าวรรณษาทองวิเศษเล่นเป็นคนดีได้สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกัษธิษฐานไว้ด้วยนะคะทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองจุดสี่ห้า นาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช สามสิบสี่ค่ะกัษธิษฐานเป็นเรื่องราวในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ด้วยฐานันดรและม่านประเพณีที่ขีดกั้น จึงทำให้ท่านหญิงทั้งสองไม่อาจครองรักกัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อดีตการเนิ่นนานผ่านพ้นยุคสมัยเปลี่ยนผ่านกระทั่งเวียนมาบรรจบพบเจอกันอีกครั้ง เมื่อกัสสากรและอธิษฐานบังเอิญได้มาพบกันอีกครั้ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพรอธิษฐาน เปียโนพรยานีพรพิชยวสิน สาวน้อยวัยใสแห่งวังอุศนกรได้มาพบรักกับ เอิร์ลหม่อมหลวงกัสสากรศรีตลรัตน์ สไปรอิสรีจารุพันธ์โกมล หญิงสาวที่สง่างามและเพียบพร้อม แต่รักครั้งนี้ของพวกเธอเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ เพราะทั้งสองเกิดและเติบโตขึ้นในวังอุศนกรและวังศรีตลรัตน์ที่มีรอยแค้นกันในอดีตจนไม่สามารถคบหากันได้อีก เพรต้องทุกข์ใจอย่างแสนสาหัส แต่โชคดีที่เธอมีคุณปู่มรวอหัสกร สุริยันปฏิพัฒน์และคุณสินี ษาวรรณษาทองวิเศษ ภรรยาเล็กของคุณปู่ที่รักและเลี้ยงดูเธอดุจแก้วตาดวงใจ โดยมอบหมายให้เทียนตะวันนินรัตติกุล มี่ภัทรนันท์ปัดภัย หลานสาวคนเก่งและมิลินเฉิน เบลพลอยณภัทรแพรวพรรณภา คู่รักของเทียนคอยช่วยดูแลประคับประคอง เพรให้ก้าวผ่านความรักครั้งนี้ไปได้ โดยไม่ให้ประวัติศาสตร์ต้องซ้ำรอยอีกครั้ง